ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกับผมพงษ์ทัศน์แทรคเตอร์นะฮะ นี่พามาดูเจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ด คันเดิมนะฮะ วันนี้มา ดันหัวคะนาฮะปั้นหัวคะนาใหม่ด้วย ครับเจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดคันนี้เพิ่งหยุดรถเมื่อตะกี้นี่เองครับ โอ้มอมแมมหน่อย ไม่ได้ทำมากนะฮะค่อยๆตกแต่งกันไปปั้นหัวคะนานะฮะ ปั้นหัวคะนาใหม่นะฮะอันนี้ พาดู เจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดนะฮะ นี่โรงงาน แปลงนี้ยี่สิบห้าไร่นะฮะ ค่อยๆ เล่นไปนะฮะวันนี้ ตกแต่งตกแต่งหัวคะนา เริ่มจะกลับมาถึงฤดูกาล ทำไร่ทำนาอีกแล้วนะฮะ นี่ว่างก็เข้ามา ปรับหัวคะนาเล่นปิดหัวคะนานะฮะตั้งปั่นหัวคะนาใหม่ กับเจ้าฟอร์ดคันนี้นะฮะเจ็ดเจ็ด แต่ติ๊กเกอร์เป็นหกพันหกนะฮะ ติ๊กเกอร์เป็นหกพันหกติ๊กเกอร์ไม่เกี่ยวนะฮะดูที่ตัวรถรหัสรถนะฮะ รุ่นไหนก็ใช้ดีเหมือนกันครับถ้าเป็นฟอร์ด ผานหลังนี่ก็ ของสยนเดชาครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ผานโค้งเบาครับ ไถเข้าดี ไถเข้าลึกนะฮะ นี่เป็นบัวสิบเอ็ดนะฮะ บัวสิบเอ็ด ไถเข้าดีครับ ผานสยนเดชานะฮะจังหวัดนครสวรรค์ ไถดีครับผาน มีรอยออกหน่อยนะฮะมีรอยออกรอยดามนะฮะดามนิดดามหน่อยแต่ศูนย์ไม่เสียนะฮะ รถศูนย์ศูนย์ไม่เสียไถตรงครับ ไถตรงกินหัวคะนาเอี่ยมครับผม ผานโค้งน้ำหนักเบาครับไม่ใหญ่ อย่าง ซี เอ็ม ที นี่ผานใหญ่นะฮะ ซี เอ็ม ที สำหรับพวกรถใหญ่ๆครับพวก หกพันหก หกหกหนึ่งศูนย์ นะฮะ อันนี้ก็แค่เจ็ดเจ็ดเราไม่ต้องผานใหญ่มาก ของสยนเดชานี่ก็ถือว่าไถเข้าดีแล้ว นะครับผานหน้านี่เป็นของ อ่าทั้งตะคีนะผม เอ๊ไม่แน่ใจ ชื่ออะไรหนอผมก็จำไม่ค่อยจะได้เนาะ อ๋อยนต์สมบัติครับผานหน้า ผานดันนี่เป็นของยนต์สมบัติ น่าจะมาจากตะคีหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจเคยสอบถามเขาอยู่ นะฮะ ผานดัน ครับเป็นผานดันรุ่นเก่านะฮะมีบันไดเหยียบขึ้นนะฮะถ้าของรุ่นใหม่ๆก็จะมีจะไม่มีนะฮะจะเหยียบที่คานเลย ฟอร์ดห้าพันเจ็ดเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวดู ปั๊มครับ ครับ ปั๊มเหลี่ยมนะฮะ ไอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะฮะ คันนี้ ปั๊มเหลี่ยมไอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะฮะ ถือว่าใช้งานได้ดีครับ เจ็ดเจ็ด ฟอร์ดเจ็ดเจ็ดครับผม นี่ก็มารีวิวให้ดูรถกันสักหน่อย ห่างหายไปนานครับผม โอ้อยู่กับบรรยากาศทุ่งนาฮะ ลมพัดเย็นสบายครับ จอดพักรถสักครู่ ปั่นหัวคะน้าใหม่ฮะ วิ่งปั่นหัวคะน้าใหม่ ตรงไหนไม่ดีก็ดันแปะ ตรงไหนทำท่านั่นก็วิ่งใหม่ทั้งอันเลยครับผม วิ่งโปะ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  ครับจะฟอร์ดเจ็ดเจ็ดคันเก่าคันเดิมครับ ครับคลิปที่แล้วก็ไถนา ยี่สิบสี่ ไร่ วันนี้มาเล่น ยี่สิบห้า ไร่นะฮะ สภาพดีครับ สภาพสวย คันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมดูดูหลังคาก็ยังดี ยางหลังนี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง ยางหน้านี่ยังได้อยู่ ยางหน้านี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยางดีฮะ ยางยังดี ดอกยังดีครับผม จะฟอร์ดห้าพันเจ็ดเจ็ดนะฮะ คันนี้ หามาชม เจ้าของบอกว่าใช้ดีฮะ ไม่เน้นกำลังมากครับ เน้นทำงานได้ <laughs> ไม่เน้นรถใหญ่ ไม่เน้นรุ่นใหญ่นะฮะ